สวัสดีครับ เกียรติศักดิ์แหลมจริงนะครับ นักวิชาการโครงการอย่าปล่อยให้เด็กอ้วนสำหรับวันนี้ผมจะมาอภิปรายในหัวข้ออาหารและโภชนาการ ปัจจุบันสถานการณ์ภาวะโภชนาการของเด็กไทยนะครับ มีปัญหาใน 2 มิติ คือมิติที่ 1 ก็คือเตี้ย มิติที่ 2 ก็คือเริ่มอ้วนและอ้วน ซึ่งสถานการณ์สูงขึ้น ปัจจุบันเด็กไทยมีภาวะเริ่มอ้วนและอ้วนมากกว่า 30% ในอนาคตเด็กไทยเหล่านี้จะเป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เช่น โรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง โรคหัวใจและหลอดเลือด สำหรับสาเหตุของโรคอ้วนเกิดจากพฤติกรรมการบริโภคอาหารที่ไม่เหมาะสม การบริโภคอาหารที่ไม่เหมาะสมมีอะไรบ้าง เช่น การบริโภคเครื่องดื่มรสหวาน บริโภคอาหารที่มีไขมันสูง ซึ่งการบริโภคอาหารเหล่านี้จะส่งผลให้เด็กเป็นโรคอ้วน นอกจากนั้นการออกกำลังกายไม่เพียงพอ ก็ยังส่งผลให้เด็กเป็นโรคอ้วนได้ ผลเสียของโรคอ้วนนะครับ โรคอ้วนก็จะส่งผลกระทบต่อสุขภาพในหลาย ๆ มิตินะครับ เช่น โรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง และเมื่อแก่ไปเราจะเป็นโรคกระดูกและข้อเสื่อม สำหรับการส่งเสริมพฤติกรรมการบริโภคอาหารที่ดี เราสามารถทำได้ทั้งที่บ้านและโรงเรียน โดยกระบวนการมีส่วนร่วมของคุณครู ผู้ปกครอง และชุมชน ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับเด็ก เช่น การจัดประสบการณ์ตรงให้กับเด็ก ผ่านการเรียนรู้ในรายวิชา การงานอาชีพ หน่วยการเรียนรู้ งานเกษตร นอกจากนั้นเรายังสามารถจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมให้กับเด็กทั้งที่บ้านและโรงเรียน โดยที่บ้านผู้ปกครองสามารถจัดเตรียมผักและผลไม้ให้เด็กกินได้ โดยการสอบถามความต้องการของเด็กว่าอยากกินเมนูอะไรเป็นต้น ซึ่งถ้าสมมุติว่าถ้าเด็กอยากกินผักเช่น แครอทเราก็สามารถเอาแครอทมาประกอบอาหารให้กับเด็กได้ โดยการทำเป็นรูปสัตว์ต่างๆ เพื่อให้สีสันน่ารับประทาน นอกจากนั้นเรายังสามารถจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการบริโภคของเด็ก โดยบนโต๊ะอาหารควรมีอาหารที่มีความหลากหลาย มีผักผลไม้ตามฤดูกาลหรือผักผลไม้ที่เด็กชื่นชอบ สำหรับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภคอาหารลดหวาน มัน เค็ม สามารถทำได้ดังนี้ การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภคอาหารหวาน หลีกเลี่ยงการบริโภคเครื่องดื่มที่มีรสหวาน น้ำอัดลมต่างๆ ไม่จัดเครื่องดื่มรสหวานหรือน้ำอัดลมไว้ในตู้เย็นให้เด็ก เพราะว่าการจัดเครื่องดื่มรสหวานเหล่านี้จะส่งเสริมการบริโภคน้ำอัดลมหรือน้ำหวานในเด็กมากขึ้น นอกจากนั้นเราสามารถบริโภคน้ำเปล่าแทนเครื่องดื่มรสหวานได้ สำหรับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภคอาหารที่มีไขมันสูง ลดการบริโภคอาหารที่มีไขมันสูง เช่น เบเกอรี่ คุกกี้ ลดปริมาณการบริโภคอาหารเมนูทอด เช่นหนังไก่ทอด หมูกรอบ และลดปริมาณการบริโภคเนย น้ำมัน ปรับเมนูอาหารจากเมนูทอดเป็นเมนูต้ม ตุ๋น นึ่ง เป็นต้น นอกจากนั้นการบริโภคขนมไทยสามารถบริโภคขนมไทยที่มีความหวานน้อย หลีกเลี่ยงอาหารที่ปรุงประกอบมาจากกะทิ การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภคอาหารที่มีโซเดียมสูง สามารถทำได้โดยการหลีกเลี่ยงอาหารแปรรูป เช่น ขนมกรุบกรอบ ขนมขบเคี้ยว เป็นต้น ในกรณีที่ถ้าเราจะบริโภคขนมขบเคี้ยวเราควรอ่านฉลาก GDA เพราะฉลาก GDA เป็นฉลากที่ระบุปริมาณของพลังงาน น้ำตาล ไขมันและโซเดียมไว้ ซึ่งจะเป็นฉลากที่ใช้ในการเลือกบริโภคอาหาร อาหาร 5 หมู่ อาหาร 5 หมู่มีอะไรบ้าง หมู่ที่ 1 คือ เนื้อนมไข่ หมู่นี้จะให้สารอาหารที่เรียกว่าโปรตีน หมู่ที่ 2 ข้าวแป้งเผือกมัน อาหารหมู่นี้จะให้สารอาหารที่เรียกว่าคาร์โบไฮเดรต หมู่ที่ 3 คือ ผักใบเขียวและพืชผักต่างๆ สารอาหารในหมู่นี้จะให้เกลือแร่และแร่ธาตุ หมู่ที่ 4 คือ ผลไม้ต่างๆ ซึ่งหมู่นี้จะให้สารอาหารวิตามินต่างๆ สำหรับหมู่ที่ 5 หมู่สุดท้ายคือ ไขมันจากพืชและสัตว์ ซึ่งสารอาหารที่เราได้รับจากอาหารหมู่นี้คือไขมัน สำหรับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในโครงการอย่าปล่อยให้เด็กอ้วน สามารถประยุกต์ใช้การอ่านฉลากโภชนาการมาใช้ในการจัดกิจกรรมได้ เพื่อส่งเสริมความรอบรู้ด้านสุขภาพของเด็กในการเลือกบริโภคอาหารที่มีความเหมาะสม ฉลากโภชนาการจะประกอบด้วยฉลากแบบเต็ม ฉลากแบบเต็มจะประกอบด้วยเนื้อหาสารอาหารที่สำคัญ 15 รายการ สำหรับฉลากโภชนาการแบบย่อมีสารอาหารตั้งแต่ 8 รายการขึ้นไป วิธีการอ่านฉลากโภชนาการสามารถทำได้ดังนี้ 1. ดูปริมาณ 1 หน่วยบริโภค ซึ่งเป็นข้อมูลที่บอกให้เราทราบว่าควรบริโภคอาหารชนิดนี้ต่อครั้งในปริมาณเท่าไหร่ เช่นนม 1 กล่องบรรจุ 220 มิลลิลิตร หากบนฉลากระบุไว้ว่า 1 หน่วยบริโภคคือ 1 กล่อง 220 มิลลิลิตร หมายความว่านมกล่องนี้สามารถบริโภคให้หมดภายในครั้งเดียวได้ 2. ดูหน่วยบริโภคต่อภาชนะบรรจุ เป็นข้อมูลที่บอกให้เราทราบว่าควรบริโภคกี่ครั้งต่อภาชนะบรรจุ เช่นนมขวดใหญ่ขนาดบรรจุ 1,000 มิลลิลิตร ฉลากโภชนาการระบุไว้ว่า 1 หน่วยบริโภค 200 มิลลิลิตร หมายความว่าสามารถแบ่งกินนมขวดนี้ได้ 5 ครั้ง 3. ดูคุณค่าทางโภชนาการต่อ 1 หน่วยบริโภค เป็นคุณค่าทางโภชนาการต่อ 1 หน่วยบริโภค ที่บอกว่าหากบริโภคอาหารชนิดนี้ตาม 1 หน่วยบริโภคที่ระบุไว้จะได้รับสารอาหารชนิดใดบ้าง และในปริมาณเท่าใด และ 4 ดูปริมาณที่แนะนำต่อวัน เป็นข้อมูลร้อยละของปริมาณที่แนะนำต่อวันในการบริโภค การอ่านฉลาก GDA หรือฉลากหวานมันเค็ม เป็นฉลากโภชนาการอย่างง่ายที่แสดงค่าพลังงาน น้ำตาล ไขมัน และโซเดียมต่อ 1 หน่วยบรรจุภัณฑ์ นอกจากนั้นปัจจุบันประเทศไทยยังมี สัญลักษณ์ทางเลือกสุขภาพ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่ระบุว่าอาหารแต่ละชนิดสามารถเลือกบริโภคได้อย่างเหมาะสม สัญลักษณ์โภชนาการทางเลือกสุขภาพจะประกอบด้วย 13 กลุ่มอาหาร กลุ่มอาหารมื้อหลัก กลุ่มเครื่องดื่ม กลุ่มขนมขบเคี้ยว กลุ่มผลิตภัณฑ์จากนม กลุ่มน้ำมันและไขมัน กลุ่มอาหารกึ่งสำเร็จรูป กลุ่มไอศกรีม กลุ่มเครื่องปรุงรส กลุ่มขนมปัง กลุ่มอาหารเช้าธัญพืช กลุ่มผลิตภัณฑ์จากปลา และอาหารทะเล กลุ่มผลิตภัณฑ์อาหารว่าง และกลุ่มผลิตภัณฑ์ขนมอบ จากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการอ่านฉลากโภชนาการ ทั้งฉลากโภชนาการแบบเต็มแบบย่อ และฉลากโภชนาการแบบ GDA หรือฉลากหวานมันเค็ม เราสามารถนำฉลากโภชนาการแบบ GDA หรือฉลากโภชนาการแบบ ลดหวานมันเค็ม ไปประยุกต์ใช้ในโครงการได้ โดยการอ่านฉลากโภชนาการตามสัญญาณไฟจราจรเขียว เหลือง แดง ซึ่งกิจกรรมนี้จะเน้นสร้างความรอบรู้ด้านสุขภาพในการบริโภคอาหารที่เหมาะสมให้กับเด็ก โดยการใช้ฉลาก GDA หรือฉลากหวานมันเค็ม มาใช้ในการจัดกิจกรรม โดยการดูปริมาณของน้ำตาล ไขมัน โซเดียม ตัวอย่างผลิตภัณฑ์อาหารชนิดนี้ เช่น มีน้ำตาล 10 กรัม ไขมัน 18 กรัม โซเดียม 170 กรัม โดยเรานำน้ำตาล 10 กรัม มาแปลงเป็นคะแนน 10 คะแนน ไขมัน 18 กรัม แปลงเป็นคะแนน 18 คะแนน โซเดียม 170 มิลลิกรัม แปลงเป็น 170 คะแนน แล้วนำสารอาหาร 3 ตัวนี้มารวมกัน ก็จะได้ผลรวม 198 คะแนน ซึ่งการแปลผลของข้อมูล ต่ำกว่า 100 คะแนนจะเป็นสีเขียว สามารถกินหมดได้ใน 1 ครั้ง 100-200 คะแนนสีเหลือง แบ่งกิน 2 ครั้ง 200 คะแนนขึ้นไปสีแดง แบ่งกินหลายๆ ครั้ง หรือ 3 ครั้งขึ้นไป การบริโภคอาหารโซนสีเหมาะสำหรับการบริโภคอาหารที่ไม่มีฉลากโภชนาการ โดยการบริโภคตามอาหารโซนสีจะแบ่งเป็น 3 สี คือสีแดง สีเหลือง และสีเขียว กลุ่มสีแดง กลุ่มอาหารที่มีพลังงานไขมันและน้ำตาลสูง อาหารที่ทอดด้วยน้ำมันปรุงด้วยกะทิ อาหารแปรรูป ไส้กรอกหมูยอ ขนมอบเบเกอรี่ต่างๆ ข้าวขาหมู ทุเรียน ขนุน น้อยหน่า เป็นต้น การบริโภคอาหารในกลุ่มอาหารสีแดงต้องหยุดบริโภคในปริมาณที่น้อยและไม่บ่อยครั้ง กลุ่มอาหารสีเหลืองเป็นกลุ่มอาหารที่มีปริมาณพลังงานและไขมันในระดับปานกลาง ได้แก่อาหารที่ปรุงด้วยกะทิไม่เข้มข้น อาหารผัดที่ไม่มันจัด ผัดผัก ก๋วยเตี๋ยวราดหน้าพะโล้ เผือกต้มมันต้ม ถั่วต้ม เป็นต้น ผลไม้ได้แก่เงาะ ละมุด องุ่น แดง ลำไยลิ้นจี่ มะม่วงสุก กล้วยหอม น้ำผลไม้ น้ำสมุนไพรที่มีน้ำตาลไม่เกิน 5 กรัมต่อ 100 มิลลิลิตร ซึ่งการบริโภคอาหารในกลุ่มสีเหลืองต้องชะลอระมัดระวัง สามารถบริโภคได้ในบางครั้ง และจำกัดปริมาณในการบริโภค กลุ่มอาหารสีเขียว กลุ่มอาหารที่มีพลังงานไขมันและน้ำตาลต่ำ ได้แก่อาหารประเภทต้มนึ่ง ย่างยำ เนื้อปลา เนื้อไก่ ไข่ไก่ นมจืด อาหารประเภทข้าวแป้งไม่ขัดสี อาหารที่มีสัญลักษณ์ทางเลือกสุขภาพ อาหารในกลุ่มนี้สามารถบริโภคทุกวันในปริมาณที่เหมาะสม สำหรับเนื้อหาในเรื่องของอาหารและโภชนาการที่เราได้เรียนรู้กันไปก็จะประกอบด้วย เรื่องอาหาร 5 หมู่ การอ่านฉลากโภชนาการ การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภคอาหาร ลดหวานมันเค็ม เพิ่มผักผลไม้ และการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เท่าทันสื่อ การอ่านฉลากโภชนาการ เขียว เหลือง แดง ซึ่งคุณครูสามารถเอาไปใช้ในการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับเด็กได้ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะสิรีสุวรรณศิลป์ค่ะนักวิชาการโครงการอย่าปล่อยให้เด็กอ้วนค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ร่วมกันเรื่องการออกกำลังกายในเด็กวัยเรียนค่ะ เด็กวัยเรียนนะคะ เป็นเด็กที่อยู่ในช่วงวัยที่มีการเจริญเติบโตทั้งทางกายและสมอง ดังนั้นการออกกำลังกายจึงไม่ใช่แค่เพียงกิจกรรมทางกาย แต่เป็นกิจกรรมที่ช่วยส่งเสริมพัฒนาการเด็กให้มีสุขภาพที่ดีค่ะสำหรับการออกกำลังกายในเด็กวัยเรียนนะคะ ควรออกกำลังกายทั้งในระดับหนักและระดับปานกลางนะคะ โดยที่ใช้เวลาอย่างน้อย 60 นาทีต่อวันสะสมต่อเนื่องนะคะ โดยการออกกำลังกายเนี่ยแบ่งออกเป็นทั้งในระดับปานกลางแล้วก็ระดับหนักนะคะสำหรับการออกกำลังกายในระดับปานกลางนะคะ ตัวอย่างกิจกรรมเช่น การขี่จักรยานและการเดินเร็วค่ะ สำหรับการออกกำลังกายระดับหนักนะคะ เช่น กีฬาประเภทฟุตบอล ว่ายน้ำ หรือกิจกรรมใด ๆ ที่ทำให้เด็กได้ใช้พลังงานมากนะคะ เหนื่อยจนถึงขั้นมีอาการหอบหายใจค่ะสำหรับประโยชน์ของการออกกำลังกายนะคะ เช่น การสร้างเสริมมวลกระดูกนะคะ การเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะคะ รวมถึงระบบหัวใจและหลอดเลือดค่ะ นอกจากนี้นะคะยังช่วยในเรื่องของการควบคุมน้ำหนักตัวนะคะ รวมถึง ส่งเสริมให้เด็กนะคะ มีสุขภาพใจและกายที่แข็งแรงค่ะ นอกจากนี้ยังไปช่วยลดความเครียดนะคะ และ นอนหลับได้ดีขึ้นค่ะ ตัวอย่างการออกกำลังกายผ่านกิจกรรมนะคะ การเต้นนะคะเป็นรูปแบบหนึ่งนะคะของการออกกำลังกายประเภทแอโรบิกนะคะ ซึ่งมีประโยชน์ทั้งทางร่างกายและจิตใจ เช่น เพิ่มความแข็งแรงของหัวใจและหลอดเลือด กล้ามเนื้อ การทรงตัว และการประสานงานของร่างกาย ช่วยเผาผลาญแคลอรี่ ลดความเครียด และพัฒนาสุขภาพจิต การเต้นมีหลายรูปแบบนะคะ สามารถเลือกได้ตามความชอบและระดับความหนักค่ะ เช่น ซุมบ้า ฮิปฮอปนะคะ หรือการเต้นตามจังหวะเพลงทั่วไปค่ะ มาที่เรื่องอารมณ์นะคะ อารมณ์นะคะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มีความสำคัญนะคะในการจัดการเรียนรู้นะคะ เพื่อให้เด็กเกิดความสนุกสนานนะคะ ตัวอย่างของการจัดกิจกรรมผ่านการเรียนรู้นะคะ เช่น การเล่นเกมจับคู่นะคะ เพื่อส่งเสริมความรู้เรื่องอาหารหลัก5หมู่และสารอาหารค่ะ หรือจะเป็นการให้เด็กนะคะ ฝึกอ่านฉลากโภชนาการจากผลิตภัณฑ์ของจริงนะคะ รวมถึงการสแกน QR Code นะคะ เพื่อสร้างการมีส่วนร่วมนะคะ เพื่อให้เด็กทำใบงานต่างๆค่ะ ทางด้านการออกกำลังกายนะคะ คุณครูสามารถเลือกใช้เพลงนะคะ หรือกีฬาพื้นบ้านหรือกีฬาสากลนะคะ ที่เด็กมีความชื่นชอบในการจัดกิจกรรมร่วมกันค่ะ นอกจากนี้นะคะ คุณครูยังสามารถจัดฐานการเรียนรู้นะคะ เพื่อให้เด็กเกิดการเรียนรู้ทั้งในและนอกห้องเรียนค่ะ ซึ่งเมื่อคุณครูนะคะ จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมพัฒนาการทางด้านอารมณ์ให้เด็กแล้วนะคะ จะสังเกตได้อย่างไรนะคะ ว่าเด็กเนี่ยมีอารมณ์ที่ดีนะคะ จะสังเกตได้จากการที่เด็กเนี่ยมีการยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ ในช่วงของระยะเวลาการจัดกิจกรรมนะคะ เด็กรู้จักแพ้ รู้จักชนะ รู้จักอภัยนะคะ รวมถึงแววตาที่เป็นประกายนะคะ ตลอดระยะเวลาของการจัดกิจกรรมค่ะ และสามารถส่งต่อความรู้ให้กับผู้อื่นได้ค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ นอกจากการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้แล้ว สิ่งที่ควรให้ความสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือความพึงพอใจของนักเรียน ซึ่งเป็นจุดสำคัญให้เกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมทั้งทางด้านอาหาร และการออกกำลังกายค่ะ